กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พิเศษอีกแล้วค่ะอาจารย์ขา
ก็
เมื่อสักครู่นี้สายโทรเข้ามาตั้งแต่เรายังไม่ได้เข้ารายการเลย
อยากรู้มากใจร้อนมาก
<laughs> ใช่ค่ะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมนะคะโฟนอินเข้ามานะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ 0967405569 นะคะ ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับคู่แท้ใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก
ใช่คือมนุษย์เนี่ยต้องอยู่กับมนุษย์อยู่แล้วบางทีนะคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณลูกเอ๊ะไม่รู้ว่าถ้าเราเกิดวันนี้นะ
หรือว่าครอบครัวก็ได้ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
คุณลูกเราจะคิดยังไง
อืม
คู่รักนะบางทีเพิ่งเอ๊ะมีสถานะว่ากำลังจะคุยกันหรือมันคุยได้สักพักหนึ่งแล้วเราไม่รู้สึกไม่ค่อยรู้ใจเขา
อา ค่ะ
เราอยากรู้ถามมาได้ว่าบอกวันเกิดของตัวเราและคนที่เราเกี่ยวข้องแล้วบอกสถานะด้วยก็ได้
อา อาบอกสถานะก็ได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าครอบครัวลูกหลานอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดเลยนะคะกดโทรมาได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ096740นะคะ5569นะคะโอเคสายแรกนะคะมาแล้วนะคะรับเลยอุ๊ยสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
ผมณรงค์ศักดิ์ครับ
คุณณรงค์ศักดิ์นะคะคุณณรงค์ศักดิ์อยู่จังหวัดไหนคะ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรารับชมจากช่องทางไหนเอ่ย
เนี่ยน้องV6อะครับน้อง ATV อ่ะ
อ๋อ ทีวีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้คุยกับอาจารย์ได้เลยค่ะ
คุณณรงค์ศักดิ์วันนี้อยากรู้อะไรเอ่ย
ครับ ผมอยากจะทราบว่า โชคลาภผมมีไหม
คุณณรงค์ศักดิ์ใช่ไหมเกิดวันอะไร
ผมวันพุธกลางคืนครับพุธ
พุธกลางคืนนะ
5 ตุลา
พุธ5 ตุลาช่วงนี้โชคลาภของเราเนี่ยจะมีในช่วงของกลางเดือนแต่ว่าจะเป็นกลางเดือนของสิงหาคมเลยนะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ใจร้อนไปก่อนนะไปรอช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมช่วงนั้นนะ
แล้วถ้าต้นเดือนนี้อ่ะผมจะมีโชคไหม
เอางี้นะเวลาที่จังหวะดวงเรามันยังไม่เต็มที่สนุกสนุก
อืม
ชื่อเขาจะบอกแล้วว่าเล่นอย่าไปเอาจริง <laughs> เขาบอกว่าให้เล่น
<chuckles> อา
เล่นเล่นนะ คนเล่นเล่นนี่บางทีหนึ่งใบก็รู้สึกว่าสนุกสนานก็พอแล้วนะอันนี้อาจารย์แนะนำนะคุณณรงค์ศักดิ์
อา
ครับ
ขอให้โชคดี
มีอะไรอยากถามอีกไหมคะ
ขออายุผม57มันซื้อแล้วมันไป เฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาอยู่
อ้าว
พอเข้า58เนี่ยให้เริ่มต้นที่จะลองเล่นอะไรที่เป็นอายุอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
ให้เข้า58 ก่อนนะคุณณรงค์ศักดิ์เดือนไหนเอ่ย
ครับ
สิงหา
ก็เดือนตุลาครับ
อ๋อตุลา
หลังตุลานะจะเริ่มเอาเลขของอายุเข้ามาเล่นได้นะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วก็รอกลางสิงหาคมนะครับ
อารอกลางสิงหาคมนะคะขอบคุณนะค
ครับ
โชคดีสวัสดี
ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถามในทุกเรื่องเลยนะ
<chuckles>
ส่วนเรื่องที่อยากจะเจาะลึกว่าเอ๊ะเราวันนี้คนรักวันนี้เนี่ยอาจารย์จะพยายามมาบอกให้ในแง่มุมที่เราจะได้ประโยชน์เนาะ
อืม ค่ะ อืม อืม ส่วนมากจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็คือรอโชคลาภอย่างเดียวเลยนะคะ <chuckles> รอโชคลาภมีหลายแบบ
<laughs> มีหลายแบบ <laughs> เออ
อ่ะ สายนี้นะคะสายคุ้นๆนะคะ <chuckles> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เบอร์หมอดูป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้รบกวนพูดเสียงดังขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะอันนี้ชื่อคุณอะไรคะ
ลุงลบครับลุงลบ
ลุงลบนะคะอยู่จังหวัดไหนคะ
ทางทอง
อ่างทองอันนี้รับชมจากช่องทางไหนคะ
ช่างทางเนี่ยไอ้อะไรV6อะไรเนี่ย
อ๋อช่องทีวีเนาะ ค่ะอ่ะ
กำลังดูอยู่เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวให้คุยกับอาจารย์ได้เลยค่ะ
วันนี้อยากรู้เรื่องอะไรเอ่ย
ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าดวงผมตอนนี้ตกต่ำเหลือเกินว่าอะไรจะดีไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
เกิดวันอะไร
ฮะ
เกิดวันอะไรเอ่ย
วันศุกร์ครับแต่วันเคยดีนี้แย่เลย
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ70แล้วล่ะ
อายุ 70 นะ
โอ้ 70
ตอนที่เข้า72ถึงจะถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตที่จะทำให้เราสุขสบายขึ้นถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นรายจ่ายหรือว่าถ้าพูดตรงๆก็บางทีภาระหนี้สินนะเนาะที่เราจะต้องเคลียร์ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะๆเนี่ยตอน72มันจะทุเลาลงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของช่องทางในการที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วมันสบายตัว ถึงตอนนั้นน่ะเราถึงจะรู้สึกโล่งหายใจคล่องคอมากขึ้นมากกว่าตอนนี้นะ
หนี้สิน มัน
อืม
ตอนนี้หนี้สินไม่มีแต่ว่าไม่มีเงินใช้ทุกวันทุกวันแย่เลยไม่มีรายได้เลยไม่ทำอะไร
ใช่ถ้าเกิดเรามองว่าจากนี้ถึง72มันอาจจะยังรุ่มๆดอนอยู่ถ้าพูดตามตรงแต่พอเข้าอายุ72ช่วยจำตัวเลขของเราไว้นะเป็นตัวเลขทองคำเลยนะ
อืม
จะเป็นจุดที่เรา1นะ1ได้ปลดหนี้ปลดสิน2ได้มีเงินเข้ามาใช้แล้วคล่องตัวมากขึ้นหายใจคล่องมากขึ้นนะครับ
ดีขึ้นไหม 72 เหรอ อายุเท่าไหร่72ใช่ไหม
ถูกต้อง 72จำไว้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ถึงเร็วๆ <laughs> ขอให้เวลาถึงเร็วๆช่วยกันเร่งเวลาหน่อยนะ
<chuckles>
เนี่ยคิดมาก
ครับ
คิดมากจะผูกคอตายหลายเที่ยว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้ว
โห
คือเรานะถ้าเรารู้ดวงเราจะรู้แค่ว่าแค่อึดใจเดียวเรารอแค่จังหวะเวลานั่นแหละคือโอกาสและเวลาที่แท้จริงของเรา
อืม อืม อ่า
จงอยู่รอคอยวันนั้น
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็คิดมากทีไม่อยากอยู่เลยจริง
ไม่เป็นไรเราแค่รอเวลาแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองในระหว่างนี้เรามีหน้าที่ทำอะไรนะเรามีหน้าที่ที่จะทำในสิ่งที่เราเป็นกำลังใจให้ลูกหลานแล้วก็เป็นไปแล้วพอถึงจังหวะเวลาของเราแล้วเราอยากทำอะไรอยากกินอะไรไปที่ไหนก็ได้ทำ
อืม อืม อืม
นะครับ
สู้ๆนะคะ
ครับ ครับอายุ72นี่ดีแน่ไหม
ค่ะ อายุ72ดีแน่ใช่ไหมดีแน่เลยค่ะ <chuckles> อาจารย์การันตีดีแน่เลยค่ะ
72 72 ถูกต้องถูกต้องจำตัวเลขไว้นะ
<chuckles>
โอ้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
โอเคนะคะ
แล้วพบกันมีโอกาสคุยกันอีกนะ
แย่เนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุยกันจะร้องไห้แล้วเบื่อเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรรอเวลานะ
<chuckles> ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ โอเคก็เรียกว่าสู้ต้องสู้เนาะคนเราต้องแบบสู้แล้วก็อดทนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักวันต้องเป็นวันที่ดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ เหมือนที่อาจารย์พูดว่าเรารู้แค่จังหวะเวลาเราทำหน้าที่ของเราเนี่ยมันจะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก
อืม ค่ะโอเครับสายต่อไปนะคะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณยุพินค่ะ
อาคุณยุพินอยู่จังหวัดไหนคะ
สิงห์บุรีค่ะ
<chuckles> ทำไมเสียงคล้ายกันล่ะ <chuckles> คุณแม่อีกแล้ว <chuckles> คุณแม่หนู
วันนี้อยากรู้ว่าอะไรเอ่ย
<laughs>
ฮัลโหลค่ะ
จ้าวันนี้อยากรู้ว่าอะไรเอ่ย
ค่ะคุณแม่เกิดวันพฤหัสค่ะคุณพ่อก็วันพฤหัสค่ะอยากจะทราบ
อาเดี๋ยวคู่
พฤหัสกับพฤหัสนี่เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะจะราบรื่นมากถ้าหากตั้งกฎระหว่างกันเพราะอย่างประเทศไทยเขามีกฎหมายสูงสุดเขาเรียกรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ราบรื่นจริงเหรอคะอาจารย์
ทีนี้ระหว่างพ่อกับแม่เนี่ยถ้าหากว่าตั้งกฎร่วมกันนะมันมีเงื่อนไขนะ
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยรู้ตัวหรือไม่ว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะมีเหตุผลของตัวเองสารพัดนะแต่ถ้าเกิดว่าตกลงกฎกันได้เช่นเราชอบแบบนี้เราชอบแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันจะมีบางเรื่องนะคุณแม่สังเกตดูว่า
อืม
ค่ะ
มันจะเกิดปัญหาซ้ำๆบ่อยๆ
อืม
เราทำอย่างนี้เลยเราตกลงกันล่วงหน้าแล้วว่า เพื่อที่ว่าครั้งหน้าจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาถ้ามีประเด็นอันนี้อีกให้เราตกลงว่าเราอ่ะจะทำแบบนี้เลย
อืม
เราจะทำแบบนี้เราจะเลือกสิ่งนี้คือก้าวข้ามความขัดแย้งถกเถียงไปหาข้อสรุปเลย
อืม อืม
พอเราสมมติว่าวันหนึ่งเรามาเจอปัญหาเดิมๆเธอที่เราตั้งกฎไว้เนี่ยเราบอกว่าให้ทำแบบนี้ไง
อืม
เราจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าใครถูกใครผิด
อืม
อันนี้คือข้อแรกนะ
ค่ะ
แล้วข้อที่2 เนี่ยถ้าสมมติเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ในบางครั้งมันไม่ทันตั้งกฎให้มีป่ะบางเรื่อง
ค่ะ
<laughs> ไม่ทันตั้งกฎเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ให้เราผลัดกันใช้สิทธิ์คนละครั้งเหมือนสิทธิทางการเมืองอะไรบางอย่าง
<chuckles> คนละครึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ <chuckles>
เหมือนกับว่าครั้งนี้เช่นสมมติจะไปกินกัน
อืม
วันนี้เราจะไปกินร้านนี้บางคนบอกไปร้านนี้เอางี้อันนี้เป็นคิวฉันเลือก อันนี้ก็ให้เคารพสิทธิ์กันเนาะ
อืม
ถ้าเกิดครั้งนี้ฉันมีสิทธิ์เลือกอีกครั้งหนึ่งเธอมีสิทธิ์เลือกอันนี้หมายรวมถึงการที่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรการ
ค่ะ
อืม
ตัดสินใจเรื่องสำคัญบางเรื่องเนี่ยถ้าตั้งกฎร่วมกันได้ให้ทำถ้าเกิดว่าบางทีมันหลุดไปจากกฎที่ไม่ได้ตั้งให้ผลัดกันตัดสินใจจะทำให้อยู่ด้วยกันแบบราบรื่นมากขึ้น
ค่ะ
ทำแบบนั้นนะ
แต่ต้องให้พ่อฟังด้วยนะ
ค่ะ
แล้วอย่างวันพฤหัสกับพุธล่ะคะหนูกับแม่อย่างงี้ดีกว่าอยากรู้
พระหัสกับพุธเนี่ยนะ
<chuckles>
คือที่จริงแล้วเนี่ยพระหัสกับพุธเนี่ยเข้าขากันดีในเรื่องในแง่ถึงว่าเป็นคนฉลาดด้วยกันเพียงแต่ว่าพฤหัสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อยู่ในกรอบของเขาแต่พุธเนี่ยบางทีเขาก็จะมีความคิดของเขาว่าอันนี้มันอาจจะถูกกว่า <laughs> อาจจะดีกว่าดัง
อืม อาใช่เลย
นั้นสูตรเดิมๆนะพฤหัสกับพุธเนี่ย ตกลงแล้วก็แค่บอกให้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ในใจคืออะไร
อืมอืม
มันจะมีบางอย่างที่มันทับซ้อนแล้วก็อยู่ร่วมกันได้เช่นถ้าอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าพุธขอแล้วพฤหัสรู้สึกว่าเห็นดีเห็นงามด้วยมันจะรู้สึกว่าเออนี่ดีนะที่จริงรู้งี้เราคุยกันมาตั้งนานแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยจะได้คือตกลงเป็นบางเรื่องเราจะเจอจุดที่
อา
happy ทั้งสองฝ่ายได้
อาโอเค
ค่ะค่ะ
นะจ๊ะ
เราก็ต้องทำแบบนั้นนะแม่นะ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะขอบคุณ
<chuckles> แค่นี้ค่ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบาย แม่ดูทุกวันเหมือนกันนะคะเนี่ย <chuckles> เมื่อกี้เขาถ่ายส่งมาอยู่ค่ะเปิดในทางทีวีดูรอเลยพอลาบ่ายนี่รอเลย
อืม
ก็ได้รู้นะว่าวันพฤหัสกับวันพุธเนี่ยก็คือต้อง มีอะไรก็เสนอกันเพราะจริงๆแล้วแม่จริงๆแล้วค่ะแม่เขาก็จะแบบเหมือนเป็นคนที่อยู่ในกรอบจริงๆแหละค่ะ
ใช่ใช่ ในบรรดา7วันนะพุธกับพฤหัสเนี่ยมีเหตุผลมากที่สุดแต่เหตุผลของคนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม อืม
บางทีมันมีแง่มุมที่คนหนึ่งเขาอาจจะไม่รู้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดรู้เสร็จแล้วได้รับการยอมรับกันอย่างพุธเนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนาก็พัฒนาไป
อา อืม
พฤหัสอ่ะเขาจะค่อยๆมาคิดว่าตรงไหนที่มันเข้ากับหลักของเขานะ
อืม อา
ถ้ามันเข้ากับหลักได้ยอมรับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากยอมรับแล้วเนี่ย
อืม
พฤหัสเขาจะเคารพกฎ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าพฤหัสด้วยกันเนี่ยถ้าตกลงกันแล้วเนี่ยไม่ว่าตัวเองถึงเวลาแล้วตัวเองอยากจะได้ดั่งใจขนาดไหนนะแต่สุดท้ายจะเคารพกฎที่ตกลงกันไว้ไงดังนั้นเนี่ยถือว่าตกลงกันได้กับคนพฤหัสบดี
อืม อา อา ค่ะ พฤหัสกับ พุธนะคะก็คือมีอะไรก็พูดคุยแล้วก็ยอมรับกฎแต่จริงๆก็เออก็เป็นนะก็เป็นแล้วแม่ก็แบบยอมรับในสิ่งที่หนูแบบ
อ่า
พูดไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออโอเคตกลง
ถ้าเกิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดตกลงกันไม่ล่วงหน้าเนี่ย
อืม
บอกแม่แม่ตกลงกับหนูไว้แล้วนะ
<chuckles> แล้วแม่ก็จะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว <chuckles> แม่ก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ใช่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็จะสามารถตกลงกันได้นะ
<chuckles> อา ค่ะ ตอนนี้นะคะระหว่างรอสายคุณผู้ชมนะคะย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ0967405569นะคะตอนนี้รอสายผู้โชคดีนะคะที่จะเข้ามาดูดวงกับอาจารย์โอมนะคะ
คืออยากให้ทุกคนรู้นะว่าอย่าไปท้อแท้บางคนบอกว่า
อืม อืม
ทำไมความรักเรามันถึงดีบ้างไม่ดีบ้างอาจารย์จะย้ำอีกทีนึงนะถึงแม้อาจารย์จะมาดูลักษณะของแต่ละวันเกิด
อา ค่ะ
แต่ทุกๆวันเกิดเป็นคนรักกันอะไรกันได้
อืม
เพียงแต่มันจะดีมากกว่าหรือไม่นะที่เราอ่ะจะเรียนรู้รู้เขารู้เรา
ค่ะ
ไม่ใช่เอาไปลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งแต่อย่างเดียวแต่ว่า
อา อืม
มันทำให้เข้าใจตนเองหนึ่งเข้าใจคนรักอีกหนึ่ง
อืม โอเคสายเข้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้จะดูดวงหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
โอ้ชื่ออุไรค่ะ
คุณอุไรอยู่จังหวัดไหนเอ่ย
นครปฐมค่ะ
ค่ะรับชมจากช่องทางไหนคะ
ทีวีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุยกับอาจารย์ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีจ้าคุณอุไรอยากรู้อะไรเอ่ย
โอ้อยากจะดูว่าวันที่ 1ที่จะถึงเนี้ย จะมีโชคมีลาภบ้างไหม
อา
ดวงคุณอุไรวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ใช่ไหม จะได้โชคอาจารย์ขอบอก2ข้อนะข้อแรก
ค่ะ
เลขที่บ้านดีมาก
อ้าว
ช่วยบอกเลขที่ไหนได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
<laughs> หนูรอแล้วเนี่ย
ช่วยบอกเลขที่บ้านไหนได้ไหม
อ๋อเลขที่บ้าน22/3ค่ะ
อืม
22/3พูดครั้งเดียวพอ22/3
ค่ะ
สองครั้งละ
22 ที่นี่ที่ออฟฟิศเราก็22/3นะอืม
ข้อที่ 2
จะดีจะดีไหมคะ
ข้อที่2นะเราอ่ะ
ค่ะ
จะได้แบบเขาเรียกพอยิ้มออกอาจารย์ไม่รู้ว่าคุณอุไรต้องได้เท่าไหร่เนื้อยิ้มออก <laughs> นั่น
อ๋อจะได้
ค่ะ
แหละ
พอยิ้มออก
ค่ะ
ดวงเราจะได้ขนาดนั้นเข้าใจว่า
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมติเฉยๆนะ เราจู่ๆฝันถึงอะไรเนี่ยเราเอากระดาษปากกาวางไว้ข้างเตียงนะแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมารีบจดเลยนะแล้วจดเสร็จหลับต่อก็ได้แล้วเช้าอย่าลืมเอามาดูด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
บางทีอะไรที่มันวนเวียนอยู่ในเลขที่เราพูดมามันอาจจะเป็นนำโชค
ค่ะ ค่ะ
อ๋
ก็ได้นะจ๊ะ
ค่ะ
อ
ขอให้โชคดี
มีเรื่องอื่นถามอีกไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อก็คือ เอาแบบโชคลาภเลยอย่าลืมนะคะ 22/3
ค่ะค่ะค่ะ
3
ป่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีจ้า
ก็คือ
ค่ะค่ะ
คุณโอไลเตรียมแล้วนะคะก็คือรีบวางก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจับจองก่อน หนูด้วย <laughs> อ่ะสายต่อไปเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเอ๊ะ เบอร์นี้ แล้ว ไอ้หนูอยู่ ย่านนี้ไง
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
จ้าชื่อคุณอะไรคะ
วันลบครับ
วันลบนะคะอยู่จังหวัดไหนคะ
ทอง
อ่างทองเนาะอันนี้รับชมจากช่องทางไหนคะ
ครับ ไอเนี่ยอะไรเนี่ย V6 อะไรเนี่ย
ไอเนี่ย <laughs> ทีวี
<laughs>
ใช่ไหมคะ ฮัลโหลค่ะ
เออฮัลโหล
จ้า รับชมจากช่องทางทีวีอ่ะ
วันนี้ อยากรู้อะไรเอ่ยคุณวันลบ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมคุยไปแล้วนะไม่
อ๋อ
ผมนึกว่าที่
อ๋อคุณลบโทรมาแล้ว
หมอ
อ๋อ
แล้วก็หรือว่า มือไปโดนกดอีกรอบนึงใช่ไหมคะ
<laughs> โอเค
เออไม่ผมนึกว่าเบอร์เดียวที่หมอเนี่ยกำลังหน้าทีวีเนี่ยไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อ
<laughs>
เมื่อกี้ดูไปแล้วหนูก็จำไม่ได้ซะด้วยสิเมื่อกี้ ดูใหม่อีกรอบไหมล่ะคะ
ไม่
โอเค
<laughs> อ๋อเมื่อกี้ดูไปแล้วโอเค
เราร่วมสนุกกันใหม่
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้รอวันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแหมบางทีเราก็จำเบอร์ไม่ได้ด้วยนะคะแล้วคุณก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ดูไปแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าดูใหม่อีกหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs>
<laughs> ลืมบางทีสับสนนะคะเพราะว่าอาจจะแบบว่ากดโทรเยอะ
อ่า บางทีเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยนอกจากคู่รักมันก็มีเรื่องของพ่อกับลูกแม่กับลูกก็ได้นะถามได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ มา สายมานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณพรทิพย์ค่ะ
คุณพรทิพย์เนาะคุณพรทิพย์อยู่จังหวัดไหนคะ
สุไหงโกลกจาภาคใต้
โอ
สุไหง้
นราธิวาส
โอ้
อ๋อนราธิวาสโอ้โฮโทรมาไกลมาก
โหอาจารย์เคยไปหนึ่งครั้ง นั่งรถเหมือนกับว่าตื่นไป 4-5 รอบนะอ้าววันนี้อยากรู้อะไร
<laughs>
อยากจะรู้ว่าการงานที่เรารอคอยจะมีโอกาสได้ไหมคะ
อ่า ดูซิว่าดวงของเราอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เกิด15จ้า
15
1414เกิด 1453
อ๋อเกิน
เกิด1453เนาะ
จ้า
มา งวดนี้ จะได้ โชคนะมีได้โชคจากเลขที่เขาว่าดัง แล้วเป็นเลขที่ปรากฏในยานพาหนะใดๆก็แล้วแต่สมมตินะเลขที่เขาว่าดังมันไปตรงกับเลขรถเราเลขรถของข่าวบางข่าวอาจารย์เห็นนะในวันสองวันนี้มันจะมีรถบางคันที่เป็นข่าวแล้วเลขสวยๆด้วยแต่อาจารย์อาจจะไม่ได้พูดเลขนะมันก็
ค่ะ
อืม
คล้ายๆ2 2 3แถวๆนี้มันก็อยู่แถวๆนี้นะ
มา
ลองดูนะเป็นเลขที่จะนำโชคให้กับเราได้
อ๋อ
เลขที่เป็นข่าวและเกี่ยวกับรถ
อ๋อ
ไปดูยังมีเวลาเนาะ
อีกประมาณ2วันใช่ไหมคะ
2 วันเองเหรอต้องรีบแล้วนะต้องค้นข่าวแล้วนะตอนนี้
ไม่ใช่อยากจะดูการงานอย่างเดียวไม่อยากได้โชคลาภอย่าว่าจะดอกไปการงาน
ขอจะดูงานอ๋อเขาแบบว่าเขาอยากจะรู้
งานเหรอ
ค่ะตกลงกัน
ว่างานที่เขาคิดไว้เนี่ยเขาจะได้ไหมค่ะอาจารย์
งานใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คือตอนนี้เกี่ยวกับตำแหน่งของเราอะถ้าหากว่าคนที่พิจารณาเนี่ยเขาพิจารณาภายในสิ้นเดือนนี้เรามีโอกาสที่จะได้งานสูง
อืม
แต่ดูเหมือนกับดวงพูดว่าเราต้องออกแรง
อืม
ไม่ได้เหมือนกับว่ารอคำตอบเฉยๆนะเช่น
ค่ะ
บางทีก็ทวงถาม มีการคุยกับเขาบ้างไหม
คุยอยู่เขาก็รอก่อนหนูก็รอมาเป็นปีเขาจะเซ้งร้านให้หนูหนูก็คอยเขามาเป็นปีแล้วเขาว่าคอยให้หนูคอยหนูก็หมดแรงที่จะคอยเขาแล้วเนี่ยอาจารย์
อืม
หรอ
อืม
คือ
ค่ะ
คือเราอะสามารถที่จะ คุยกับเขาว่าอีกสักช่วงสิ้นเดือนเนี้ย มันมีโอกาสที่จะได้คำตอบที่ดีไงอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งท้อแท้นะในช่วงสิ้นเดือนนี้ลองทักไปอีกทีนึงมีโอกาสนะมีโอกาส
ค่ะ
อืม
ขอให้โชคดีนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะส วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อารอนะคะอาจจะเป็นช่วง ปลายเดือนนี้เนาะแล้วก็ลองทักไปอีกทีเผื่อจะได้คำตอบที่ดีกลับมายังอ๋อตอนนี้ก็ยังพิจารณาอยู่นะคะโอเคค่ะก็เหลืออีกหนึ่งสายสุดท้ายแล้วนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะที่ได้โทรมาดูดวงกับเรานะคะมาแล้วนะคะ
เพียง ยังพิจารณาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนปิดเสียงในทีวีหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
คุณวันดีตาวงค่ะ
ค่ะคุณวันดีนะคุณวันดีอยู่จังหวัดไหนคะ
แม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนอันนี้รับชมจากช่องทางทีวีนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุยกับอาจารย์ได้เลยค่ะ
ทีวี
คุณวันดีวันนี้อยากรู้อะไรเอ่ย
จะมีโชคลาภงวดวันที่1 สิงหานี้ไหมคะ
โชคลาภงวดวันที่1 สิงหาคุณวันดีนะอายุเท่าไหร่แล้ว
จะ48 26กรกฎาคมนี้แล้วค่ะ
วันอะไรวันเกิด
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะมาดูกัน ได้โชคแบบนิดๆหน่อยๆถ้าเกิดว่าอาจารย์แนะนำนะ เลขเก่าที่เราเคย เล่นเคยตามเคยตื้อ <laughs> ตื้อเท่านั้นจะครองโลกมีโอกาสที่เลขที่เราเคยตามอยู่บ่อยๆนะคุณบันดีจะเป็นเลขที่ใช่
<chuckles> อา อืม
โอ้
สำหรับเรานะมีไหม
สองตัวแล้วก็สามค่ะ
มีโอกาสที่จะได้2ตัวเพราะว่ามันเป็นรางวัลแบบเล็กๆน้อยๆชอบเลขอะไรอ่ะ
อืม
อ๋อ
ชอบเลขอะไรอ่ะ
จำไม่ได้เยอะแยะไปหมด
<laughs>
<laughs> เอางี้เลือกสักหนึ่งเลขที่เรา
เอาที่แบบชอบสุดนะ
มีความรู้สึกว่าตามมาตั้งนานๆน่ะ
ตาม ตามมาตั้งนานไม่ออก
อันนั้นเลขที่ตามมานานๆน่ะมีโอกาสเป็นเลขที่ใช่นะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะจ๊ะขอให้โชคดี
และความฝัน นั้นจะเป็นจริงไหมคะ
<laughs> ความฝันนี่มันจริงเช่นฝันว่าอะไรเอ่ย
ความฝัน
ฝัน ที่เดิมๆอะไรประมาณนี้ค่ะที่อยู่ที่เดิมๆ
ฝัน
เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะพอจะเล่าได้ไหมเอ่ย
เกี่ยวกับ เรื่องสถานศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
โอกาสสำเร็จของเราอ่ะเป็นไปได้นะเป็นไปได้ก็คือถ้าเราอยากรู้ว่าเดือนหน้าเราจะรู้เลย
อืม อืม
นะ เดือนหน้าเนี่ยจะได้คำตอบแล้ว
อ๋อ
ยังไงมาบอกผลให้ทราบกันด้วยนะเดือนหน้านะ
อืม
ค่ะ
ขอให้โชคดีจ้า
อาโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ โอเคนะคะสายสุดท้ายของเราจบที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีโทรมาถามกันหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเนาะเรื่องคู่อะไรต่างๆมากมายเลยนะคะ
ยินดีทุกคนเลย
ก็อย่าลืมนะคะนำไปปรับใช้นะคะแล้วก็เป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะฝากช่องทางการติดตามสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะมาตรวจสอบดวงชะตาหลังจาก รายการแล้วก็ไปที่ LINE นะมีเครื่องหมาย @ มหามนตรานะ LINE แอดมหามนตรานั่นเองส่วนโทรศัพท์นะ0959199519 ก็เป็นเบอร์ตรงของอาจารย์เลย
นี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อของอาจารย์นะคะใครที่สนใจอยากจะ เจาะลึกนะคะหรือว่ารู้เพิ่มเติมก็ add ไลน์ไปที่หน้าจอได้เลยนะคะที่เราขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โอมด้วยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับคู่แท้นะคะแล้วก็เรื่องราวมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะส่วนครั้งหน้านะคะจะเป็นนักพยากรณ์ท่านใดนะคะฝากด้วยละกันนะคะกับรายการสารพันศาสตร์นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองครึ่ง นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ